คือบางครั้งนะถ้าถ้าคุณใจเย็นนะครับถ้าคุณจะทำสนามหญ้าที่บ้านนะครับอ่าหรือคุณจะจัดสวนที่บ้านนะคุณทำเองคุณค่อยๆทำนะ อ่าถ้าคุณยังไม่รีบเนี่ยเวลาดินนะครับ บางครั้งเนี่ย เราซื้อที่มาแปลงหนึ่งเราอุตส่าห์กำจัดวัชพืชฉีดยาฆ่าหญ้าอะไรเรียบร้อยนะแต่ว่าเราได้ทำการถมดินเพิ่มระดับดินใช่ไหมแล้วดินที่เขาเอามาถมให้เราอ่ะเราไม่รู้ว่าแหล่งดินเขาเอามาจากไหนบางครั้งอ่ะไอ้ดินพวกนั้นอ่ะมันก็จะมีพวกแห้ว วัชพืชอะไรพวกเนี้ยติดมาด้วยนะครับ ปรากฏว่านะครับถ้าเรามาปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำเลยนะครับอ่าบางครั้งเราอาจจะนะครับเคลียร์ออกบ้างแล้วเนี่ย แต่ว่าบางครั้งมันยังมีหัวมีอะไรพวกเนี้ยอยู่ในดินอยู่โดยที่เรายังไม่เห็นนะครับนะมันก็จะมาขึ้นทีหลังก็จะทำให้เรากำจัดค่อนข้างยากนะครับก็วิธีอย่างที่ผมเคยพูดไปอย่างที่คุณสรคุณบอกเนี่ยก็เป็นวิธีที่ดีมากเลยนะก็คือเราเคลียร์ดินนะครับปรับดินทิ้งไว้นะครับอ่าเราอาจจะลงต้นไม้อะไรไปก่อนนะครับแต่เรายังยังไม่ลงหญ้าลงสนามหญ้านะและนะครับ อ่าเราปล่อยทิ้งไว้สักระยะหญ้ามันโดนน้ำฝนโดนอะไรดินนะเออโทษทีดินนะครับมันโดนน้ำฝนโดนแดดนะครับสักระยะหนึ่งพวกอ่าหัวแห้วหมูวัชพืชอะไรต่างๆที่มันซ่อนอยู่ในดินนะครับมันก็จะค่อยๆงอกออกมางอกงอกออกมาแล้วทีเนี้ยเราก็จะเห็นแล้วมันก็จะกำจัดได้ง่ายนะครับคุณจะใช้สารเคมีก็ได้หรือว่าคุณจะถอนออกก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะทำได้ง่ายและสะดวกกว่านะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ลงหญ้าสนามหญ้าใช่ไหมครับมันก็จะกำจัดง่ายและปลูกง่ายถอนง่ายนะครับก็จะทำให้นะครับอย่างคุณสรคุณว่าเป็นการกำจัดวัชพืชนะครับได้ดีที่สุดนะครับแล้วก็หลังจากที่คุณปูหญ้าไปแล้วสนามหญ้าคุณก็จะสวยนะครับวัชพืชก็จะมีน้อยนะครับในสนามหญ้านะครับ